พ่อแม่ชาวอิหร่านไปรวมตัวประท้วงกันในกรุงเตหะรานและอีกหลายเมืองตั้งแต่วันเสาร์หลังเกิดเหตุต้องสงสัยว่ามีการวางยาพิษนักเรียนหญิงตามโรงเรียนหลายสิบแห่งโดยพบว่าเด็กนักเรียนหญิงหลายร้อยคนพากันล้มป่วยด้วยอาการที่ไม่สามารถอธิบายได้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งทางการเชื่อว่าเด็กเหล่านี้อาจถูกวางยาพิษโดยฝีมือของศัตรูอิหร่านโดยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าเด็กผู้หญิงเหล่านี้ได้รับพิษอ่อนๆขณะที่นักการเมืองหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มอิสลามสุดโต่งที่ต่อต้านการศึกษาของเด็กผู้หญิงส่วนการสืบสวนเบื้องต้นของกระทรวงมหาดไทยได้พบตัวอย่างต้องสงสัยที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้นักเรียนพากันล้มป่วยและจะรีบประกาศโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รายงานเมื่อวันเสาร์ระบุว่าอาการป่วยของเด็กผู้หญิงเกิดขึ้นตามโรงเรียนมากกว่า สามสิบ แห่งในอย่างน้อย สิบ จังหวัดจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัดซึ่งคลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นพ่อแม่ที่พากันไปรวมตัวหน้าโรงเรียนเพื่อรับลูกกลับบ้านขณะที่นักเรียนบางคนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยรถพยาบาลหรือรถบัส มีภาพนักศึกษาหญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในเปลสนามที่นำออกจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอิสฟาฮัน ผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองกอมบอกว่าลูกสาวสองคนของเธอที่เรียนอยู่ต่างโรงเรียนป่วยเพราะถูกวางยาพิษทั้งคู่เนื่องจากมีอาการคลื่นไส้หายใจถี่และชาตามขาซ้ายกับมือขวารวมถึงเดินลำบาก ขณะที่ชาวโซเชียลมีเดียเชื่อว่าเป็นสารเคมีแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นสารเคมีชนิดใด